สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรา มาทำวิธีใหม่ครับเราเอากาแฟสดๆมาเลยครับเราไม่ กาแฟแบบนี้ครับ เราไม่แช่น้ำนะครับเวลาถ้าเราแช่น้ำปุ๊บเรามา เอามาโขกตำกับครกมันยากครับมันเป็นน้ำครับคุณผู้ชมนี่เราสดๆแล้วครับ สดๆแล้วมันตำแบบนี้คุณผู้ชม แบบนี้ครับ มาดูครับ ผมว่าทำแบบนี้มันตำง่ายกว่าครับเพราะว่า นี่ครับเวลา เราตำไปเรื่อยๆนี่มันจะ แตกนะครับ เมล็ดกาแฟสดๆมันจะแตกครับเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปแช่น้ำเพราะว่า เราทดลองไปแช่น้ำแล้วครับรู้สึกว่า เวลาเราตำว่านี่มันเป็นน้ำมันแฉะก็เลยตำยาก แต่ถ้าเราตำไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม มันก็จะเหนียวความเหนียวของเขาก็จะทำให้ เม็ดกาแฟติดกันเวลาติดกันเพราะทีนี้เรากระแทกสากครกลงไปมันก็จะ ทำให้เม็ดกาแฟแตกครับ เสร็จแล้วถ้าแตกหมดแล้ว เราก็เอาพวกนี้ไปแช่น้ำอีกทีนะครับเพื่อให้ ล้างพวก เชอรี่มันออกครับจะล้างง่ายครับแบบนี้ครับ แล้วเสร็จแล้วไอ้เจ้าที่เขาไม่แตกดีเขาก็โดน สากกระแทกทีนี้เราเอามือไปบีบสักเล็กน้อยเขาก็ออกแล้วครับ นี่มันจะมีแบบนี้คุณผู้ชมอันนี้แบบนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันแตกแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเรามือบีบออกมันก็แตกแล้วครับแตกง่ายครับ นี่ครับเริ่มตำเข้าไปเขาก็จะเริ่มมีความเหนียวเพราะเขามียางอยู่ครับ ยางติดเชอรี่ทีนี้เราก็ ตำง่ายแล้วครับแสดงว่าเราทำด้วยมือนี่เราเอาสดๆมาตำเลยครับเก็บมาปุ๊บเนี่ยเราตำเลยครับ หรือจะทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วมาตำก็ได้ครับ แบบนี้ก็ จะทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานครับ นี่ครับทุกครั้งเราแช่น้ำคุณผู้ชม วันนี้เราไม่แช่น้ำครับเราไปแช่น้ำตอนที่ให้ เปลือกเชอรี่เขาออกเท่านั้นเองครับ วันนี้เราก็เก็บมา3 กิโลครับประมาณนี้ครับ3 กิโลแล้วก็ทำงาน ผมว่าไม่ เต็มที่ไม่น่าถึงชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเรามาบีบมือนี่1 กิโลเป็นชั่วโมงครับเราทดลองบีบแล้วครับ ลองบีบแบบนี้นะครับใช้ถุงมือบีบแบบนี้ออกแบบนี้นะครับ1 กิโลเราใช้เวลา1 ชั่วโมงแต่ถ้าเราตำแบบนี้ไม่ถึงครับตำสดๆแบบนี้ครับ นี่ครับหน้าตาที่เราตำนี่เกือบจะได้แล้วครับ เขาแตกไปประมาณสัก 90% ได้ครับ นะเราคงจะพอแล้วครับทีนี้เราจะพอแล้ว เดี๋ยวเราคงจะเอาไปใส่ น้ำนี่ครับน้ำ <laughs> เราก็จะมาใส่ อันนี้ก็
เทเสร็จเลย
นี่คุณผู้ชมที่เรานั้นแล้วนี่ครับ เดี๋ยวเม็ดที่นั้นไม่เป็นไรครับเม็ดที่เหลือนี่เราก็เอามาตำอีกก็ได้ครับนี่สีแดงนะถ้าไม่ตำก็บีบออกง่ายไหมเดี๋ยวทดลองบีบดูครับ ง่ายครับนี่ครับทดลองบีบดูครับง่ายไหมง่ายครับนี่ครับง่ายเพราะว่า
มันโดนตำแล้ว
โดนตำโดนโขกแล้วครับง่ายนะครับนี่เริ่มง่ายแล้วก็ เอาออกจากครกครับ ก็ ตำสดเลยคุณผู้ชม เพื่อประหยัดเวลาของพวกเราครับ อ้าวเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เอามือไป ล้างแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาแยกพวก อะไรกากเชอรี่ออกก็จะเริ่มง่ายแล้วครับ แบบนี้ครับ เริ่มง่าย
เดี๋ยวเอาถุงใส่
ก็เป็นเพียนหน่อยก็แล้วกันครับ <laughs> พยายามหน่อย ดีกว่าเรามาบีบครับนี่งานจะไวครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ <laughs>